สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการปลูกกล้วยแบบง่ายๆแบบขี้เกียจที่ผมเคย ปลูกเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสัก อาจจะร่วมปีแล้ว ปลูกนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วพวกเศษใบไม้ใบหญ้า มากลบที่โคนให้เขาเปื่อยยุ่ยสลาย กลายเป็นปุ๋ยเองนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ใจมาก นะครับ ผลผลิตเขาก็เริ่มให้แล้ว ก็ออกเครือออกลูก ออกมาเรื่อยๆนะครับให้กินมาเรื่อยๆ ดูครับ ต้นเล็ก ก็ไว้แยกหน่อไปขยายไปปลูกที่อื่นได้นะครับ ง่ายนะครับการปลูกกล้วย แล้วปลูกแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ปุ๋ยเคมีไม่เคยใส่นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นี่ครับ สูงมันสัก2.50 เมตรมาถึง เครือนี้นะครับ เมื่อ2.50 เมตร ดูสิครับ ผมปลูกเป็นแถว ปลูกแบบ การสนใจน้อยมาก น้ำก็ไม่เคยลด อาศัยว่าเขาได้น้ำฝน นะครับอาศัยว่าได้น้ำฝน นี่นะครับอีกเครือหนึ่ง ลูกยังออกไม่สุดนะครับยังออกไม่สุด1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณสัก8 9 หวีต่อเครือนะครับก็ถือว่าไม่มาก ก็ถือว่าพอใช้ได้ สังเกตกล้วยนะครับ คือเขาชอบลักษณะเขาชอบ ทำความสะอาดหมายถึงว่าใบ กาบที่แก่ที่แห้งก็ตัดออกเสียบ้างนะครับ เพราะผมเคยสังเกตดูถ้าทิ้งแบบไม่ตัดทิ้งให้เขาพันต้นอย่างนี้ การเจริญเติบโตเขาจะไม่ดีนะครับดูแล้วเขาจะชะงักก็เหมือนว่าเขาไม่ชอบนะครับ นี่ผมเพิ่งจะตัดไปเมื่อ วันสองวันมานี้เอง ครับ คนปลูกมากครับกล้วยมีที่ว่างนิดหน่อย ก็ดีว่าปล่อยให้เป็นที่โล่งว่างเปล่ามีประโยชน์ ปลูกครับ ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ ใส่ในหลุมหรือ กลบโคนหลังจากงอกแล้วหลังจากโตแล้วก็ใส่ที่โคนได้นะครับ ผมใช้ลักษณะนี้ ส่วนมากผมจะเน้นไปทางปุ๋ยคอก ก็ ต้นละ ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก1 ปุ้งกีหรือ2 ปุ้งกี แต่ถ้าปุ๋ยมีเยอะก็ใส่มากกว่านั้น แต่ถ้าปุ๋ยไม่มีก็ประมาณสัก ครึ่งปุ้งกีได้ บางทีก็2-3 กะลา นะครับ ไม่มีกำหนดมาตรฐานตายตัวนะครับ ว่าจะใส่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไปได้ ควรจะ ให้น้ำหน้าแล้งเสียบ้างนะครับ ไม่งั้นใบเขาจะ เหี่ยว การเจริญเติบโตจะไม่สมบูรณ์ สำหรับต้นนี้ก็เป็นพันธุ์เตี้ยนะครับ พันธุ์เตี้ย ยังไม่ได้เอาตัด กาบแห้งกาบ แก่ออกเลยนะครับ ว่ามดมันเยอะ มดเขาเยอะ เครือยังออกไม่สุดนะครับสำหรับต้นนี้เป็น เรียกว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ คือได้ต้นพันธุ์มาจากเพื่อนบ้านนะครับ ก็เลยว่าสนใจว่าเห็นมันพันธุ์มันเตี้ย แล้วลูก เครือเขายาวแล้วหวีเขา เยอะนะครับ ก็เลยสนใจเดี๋ยวจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ